ครับ สวัสดีแฟนๆ FC ของลุงศักดิ์ มื้อนี้สิมาอัปคลิปให้เบิ่งต้นไม้ที่อยู่บ้านนะพี่น้อง ทีแรกก็เอามาเลี้ยงแค่บ่ถึง 10 กระถาง เลี้ยงไปเลี้ยงมา ตอนนี้แทบสิบ่มีหม่องวาง ก็ย้อนผู้เพิ่นอยู่บ้านนั่นละ เพิ่นไปสั่งซื้อทางออนไลน์ ทางเฟซบุ๊ก ซื้อมา ซื้อมา ตอนนี้ก็มีหลากหลายสายพันธุ์ บางต้นสั่งซ้ำกันก็มี ถ้าได้เลี้ยงมันก็ม่วนเนาะพี่น้อง มีทั้งต้นใหญ่ต้นน้อย ต้นที่สั่งมาเพาะน้อยๆ ก็มี แต่มาคอยเลี้ยง พอได้เบิ่งได้แยงยามว่างงาน บ่มีหยังเฮ็ดก็ย่างเบิ่งต้นไม้ ก็สิมาวางเป็นชั้นๆ ตามสายพันธุ์ พันธุ์ใหญ่ก็เอาไว้เทิงสูงกว่าหมู่ พันธุ์น้อยก็เอาไว้ทางใต้ๆ ก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง แทบสิบ่มีหม่องวางกันแล้วตอนนี้ มีความสุขย้อนได้เบิ่งต้นไม้ แต่ละสายพันธุ์เพิ่นก็บ่คือกัน เทิงสีสันและลำต้นช่อดอก ก็เอาสแลนมาปิดบังแสงไว้ให้เพิ่นมีแสงพอรำไรรำไร ถ้าแสงมันจ้าหลายก็เฮ็ดให้ต้นไม้เฮาเหี่ยวได้ มื้อนี้ก็ลมแฮงจักหน่อย แต่ก็บ่เป็นหยัง เฮามีที่กั้นอยู่แล้ว ก็รดน้ำทุกมื้อ ใส่ปุ๋ยเคมีกันแหน่ พวกนี้ก็สิทนแดดแหน่ เอามาไว้หน้าบ้าน ตอนนี้ห่อเงินห่อทองพี่น้อง ก็สิเป็นพวกที่ทนต่อแดด มีกล้วย แม้กระทั่งกล้วย ช่วงนั้นเขาฮิตกล้วยด่างก็เอามาปลูกไว้คือกัน ทางหน้านี่ก็สิเป็นสายพันธุ์ประเภทกระบองเพชรเนาะพี่น้อง ก็สิมีหนามจักหน่อย รูปร่างสีสันก็สิแปลกออกไป จากที่มีบ่ถึง 10 ต้น ตอนนี้ก็เต็มไปหมดแล้ว ก็เบิ่งเอาพี่น้อง มีสายพันธุ์ใดแน่ นับรวมได้กับตอนนี้ก็บ่เฉียดๆ 100 กระถางอะเนาะพี่น้อง เบิ่งแล้ว ถ้าเป็นพวกนี้ก็ละเอียดอ่อนแน่ เราต้องดูแลรักษาให้ดี บ่ค่อยมักแดด ถ้าเป็นต้นใหญ่ก็ราคาแพงขึ้นมา ถ้าเป็นต้นน้อยก็ราคาก็พอจับต้องได้ แต่ว่าเราต้องใช้เวลาในการดูแลรักษา ช่วงนี้หน้าหนาวเป็นช่วงออกใบของต้นบอน พอได้เบิ่งได้แยงได้ชม เอา ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ